ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราอีกตามเคยนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ห้าต่ออีกนะอ่าไฮไลท์ของเราในคลิปนี้นะคะ เอาใจอ่าคนที่ชอบวิ่งนะคะ ก็คือแนวทางของเจ้านี้นะ แนวทางของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเจ้านี้นะคะเป็นเลขวิ่งนะคะ ให้วิ่งบนล่างสองกับสามนะคะสำหรับวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้วิ่งล่าง สองกับสามนะอ่าตัวสีม่วงนะคะอ่าแล้วก็เห็นกันไหมคะอ่าเจ้าของข้อมูลชอบส่วนตัวนะคะ สี่สามแปด สี่สามศูนย์ สองสองเจ็ดแล้วก็ สองสามแปด นะคะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับแนวทางของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าใครเคยตามเจ้านี้อยู่นะคะ ก็จะรู้กันดีนะคะว่าเจ้านี้เข้าหรือไม่เข้าอย่างไรนะคะสำหรับเลขวิ่งนะอ่าสำหรับใครที่ตามเจ้านี้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ อันนี้จริงแล้วเราจะให้พรุ่งนี้นะคะ แต่ว่ามีภารกิจที่ต้องที่จะต้องไปทำนะคะ ก็เลยเลือกที่จะลงให้วันนี้นะคะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ กัปตันใหญ่โตนะคะ วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ให้มานะ แนวทาง สาม ตัวบนนะคะ ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ แล้วก็ หนึ่ง ห้า สี่ นะคะ หางเดียวนะคะ แต่ว่าสามกลับสามหางเนาะอ่าหรือว่าจะกลับหกหางก็ได้นะคะอ่าแล้วก็แนวทางล่างนะคะ ห้าสาม กับ ห้าแปด นะคะ ห้าสาม กับ ห้าแปด นะ อันนี้เป็นแนวทางของกัปตันใหญ่โตนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ ให้ด้วยใจนะคะ เป็นแนวทางบนล่างนะคะ ให้สองตัวมานะคะ ก็จะมี สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้า นะคะ ทั้งหมด เก้า หางนะคะ เอา สี่ กับ ห้า ไปใส่ด้วยนะคะ ไปใส่หลักร้อยใช่ไหมคะ อาจจะเป็น สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สอง เก้า อะไรประมาณนี้นะคะอ่าจับใส่เป็น สาม ตัวเนาะขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์พีนะคะ เป็นแนวทางบนแล้วก็แนวทางล่าง แนวทางบนให้มาทั้งหมด สี่ หางนะคะ ก็จะมี ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ แปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็แนวทางล่างนะ ให้มา สี่ หางเหมือนกันนะคะ แปดเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้า แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณวินะคะ สำหรับแนวทางของคุณวินะ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้แนวทางบนมานะคะ เด่นบน แปด รอง สาม กับ เจ็ด นะคะ แล้วก็ให้คู่โต๊ดบนมานะ แปดสาม แปดสอง แปดเจ็ด แล้วก็ แปดหก นะ ส่วนแนวทางล่างนะคะ เด่นล่าง สอง รอง เก้า กับ หก นะคะ แล้วเขาก็ให้คู่ล่างมานะ สองเก้า สองหก สี่ห้า ไม่ใช่ สี่ห้า สิ สองห้า แล้วก็ สี่หก นะคะ อ่า คุณวิให้เลขดับมาด้วยนะคะ ดับบน ห้า นะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ คุณวิมลพวงน้อยนะคะ เจ้านี้ก็ให้แนวทางบนกับแนวทางล่างมา แนวทางบนให้มานะคะ หก สอง สี่ นะคะ แล้วก็ตัดซื้อ สอง สี่ สี่ สอง เราอาจจะตัดซื้อเพิ่มนะคะ หก สอง หรือว่า หก สี่ ก็ได้นะคะ สี่ หก หก สี่ จะมาอีกหรือเปล่านะคะ ก็มาลุ้นกันนะ ส่วนแนวทางล่างนะคะ ให้มานะคะ ห้า สี่ สี่ ห้า นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางหวย ลับห้อง วี ไอ พี นะคะ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้มาเป็นแนวทาง สาม ตัวบนแล้วก็ สอง ตัวล่างนะคะ สาม ตัวบนก็จะมี เก้า เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ แปด เจ็ด หนึ่ง นะ แล้วก็แนวทาง สอง ตัวล่างนะคะ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ เก้า หนึ่ง นะ ขอผ่านนะคะ เจ้านี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางเจ้านี้นะคะ มาตามสัญญาณเลขรัฐบาลสำหรับเจ้านี้เรานำเสนอไปแล้ว สามฉบับนะ อ่า ฉบับนี้เป็นฉบับที่สี่จะมีเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนเราก็จะมาเพิ่มเติมอีกใน น่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้แหละเนาะ อืม สูตรนี้ฉบับนี้นะคะ เป็นสูตรเบิ้ลนะคะ สองตัวก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะคะ แล้วก็สามตัวนะ สอง เก้า เก้า ห้า เจ็ด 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 ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง แล้วก็ สอง เจ็ด เจ็ด นะคะ อ่า ตามนี้เลยนะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของคุณ L at N นะคะ เจ้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้ว น่าจะเป็นฉบับหนึ่งเนาะ เป็นเลขวิ่งเนาะ หรือว่าจะเป็นเลขเด่นนะคะ อ่า แล้วในคลิปนี้นะคะ จะมีสองฉบับนะคะ ฉบับแรกนี้นะคะ เป็นชุดสรุปฟันธงนะคะ ให้มา แปด หก สาม เจ็ด แปด สอง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แล้วก็ แปด ห้า นะคะ แล้วก็ฉบับที่สองนี้นะคะ เป็นแนวทางเลขสรุปล่างนะคะ อ่า ให้มาเด่นสี่นะ อ่า จะพูดให้มาก็จะมี สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ สาม สี่ เจ็ด แล้วก็ เก้า เจ็ด นะคะ อ่า แคปหน้าจอกันหรือยังคะ อ่า ขอผ่านนะคะ เจ้านี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของใบฟ้านะคะ โดยคุณโก้นะคะ โดยแอดโก้นะ ตรงนี้เห็นไหม แอดโก้ตรงนี้นะคะ ให้มาแนวทางสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ อ่า ก็จะมี หนึ่งห้าสอง สองห้าสาม แล้วก็แปดห้าสี่นะ ชุดสามตัวนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวนะคะ ก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งห้านะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับแนวทางของใบฟ้านะคะ เจ้านี้เรานำเสนอบ่อยอยู่ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของคุณโจนัสพาทีนะคะ เจ้านี้ใช้ เจ้านี้ ใช้วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ อ่า ขึ้นหัวข้อวันที่หนึ่งเมษายนนะ อ่า สามตัวนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์หก สองหนึ่งสาม หกสองหก นะคะ แล้วก็สองตัวนะ สองหก ศูนย์หก สองแปด แล้วก็ หนึ่งสาม นะคะ อาจจะอ่านยากไปนิดนึงนะคะ สำหรับ ตัวเลขไทยนะคะ แคปหน้าจอกันไว้นะคะ ตัวนี้ สองหนึ่งสาม นะ สองหนึ่งสาม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของคุณเฉินหลงนะคะ แอดเฉินหลงนะ อ่า สำหรับแนวทางของเจ้านี้นะคะ เราเคยนำเสนอเฉพาะที่เป็น เลขดับเนาะ อ่า คลิปนี้ นะคะ เป็นแนวทางที่ถือว่าเป็นแนวทางใหม่นะ ให้มานะคะ เป็นแนวทางสองตัวบนนะคะ สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะคะ สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดแค่สองหางเองนะ อ่า แคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับแนวทางของคุณเฉินหลงนะ แอดเฉินหลงนะคะ อืม ขอผ่านนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ อ่า เรามาปิดท้ายด้วยเจ้านี้เลยนะคะ แนวทางของคุณหนิงนะคะ เป็นแนวทางล่างนะคะ สำหรับวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้มาเป็นแนวทางล่างนะ ก็จะมีอยู่ อ่า สี่หางนะ ก็จะมี เก้าหก หกสอง ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าสอง นะคะ ระวัง หกสอง เป็น เก้าสอง ด้วยนะคะ ระวัง หก กลับหัวเป็น เก้า ด้วยนะคะ ระวังด้วยนะ อ่า ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันนะคะ ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอหรือว่าอัปเดตไปนะคะ สุดท้ายนี้ให้ทุกท่านโชคดีมีลาภร่ำรวยร่ำรวยนะคะ และอย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งตัวที่เราชอบเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปที่ห้านะคะ ในคลิปที่ห้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ตัวอะไร